9ทุกเหล่าครับพบปะสังสรรค์ณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันที่ 29 มกราคมนี้เวลา 18 นาฬิกาครับ
มาชมครับยกแรก
ยกแรกครับคู่เอกนำรายการเห็นแผ่นหลังของนักมวยมุมแดงแล้วนะครับ
แฟนพันธุ์แท้เห็นแล้วอ๋อเลยครับเพราะว่ามีหนึ่งเดียวนะครับคือหนึ่งเทพเนี่ยครับ
ไอ้หนุ่ม ฉายาไอ้หนุ่มเพชรทูฮะ
ครับก
เพชร็ทูฮะ คือเอาภาษาต่างชาติฮะเพชรทูคือรอยสัก รอยสักมหาภัยฮะเพชรทูมหาภัยหนึ่งเทพอีเวนแอร์ครับมวยจากโพธาราม
วันนี้เจอของแข็งนะครับวีระชัยววิวัฒนานนท์
ก็
วีระชัยนึกว่ากันว่าเป็นมวยที่จับทางยากครับ ชกแบบไม่ค่อยมีตำรา
ครับถ้าชื่อมวยรุ่นพี่ก็ต้องกางเกงสีแดงแล้วครับหนึ่งเทพครับจากราชบุรี แต่ว่ารุ่นน้องวีระชัยจากสตูลนี่ถือว่าเป็นมวยที่มาแรงครับ
ครับก็
ดาวดังในยุคนี้ของบ้านพลเมืองดีเลย
ชนะมารวดเลยครับชนะวันฉลองสิทธิ์ซ้อนน้องชนะมงคลชัยสกินเดียวยิมล่าสุดครับไปชนะพลังพลชูวัฒนะที่ลุมพินีครับที่ราชดำเนินครับ
ครับ โอ้ ฟอร์มล่าสุดที่ชนะพลังพลนี่คือฟอร์มที่ทำให้เขาฮอตแรงขึ้นมาแบบสุดๆวันนี้มาเจอเพชรทูมหาภัยครับ
สามฟอร์มหลังของน้ำเงินนั้นถือว่าสุดยอดนะครับ
กับในขณะที่ฟอร์มของหนึ่งเทพครับ ฟอร์มที่เสียบเข่าน็อกกิ่งซางครับนั่นแหละครับเป็นไฟที่ติดตาติดใจครับ
ครับ คู่นี้อยากจะให้ท่านผู้ชมห้ามกระพริบตาฮะ อาวุธของทางด้านมุมแดงหนึ่งเทพนี่ สามารถเช็คบินได้ตลอดครับหมัดซ้ายก็แรงหมัดขวาก็หนักแล้วก็มีศอกคมเตะก้านคอแม่ไม้มวยไทยทุกแบบอยู่ที่กางเกงสีแดง
เพราะว่าวีระชัยน้ำเงินนั้นอ่านยากนะครับ อ่านใจของวีระชัยยากครับเพราะว่ามาแบบโอ้โหบอกไม่ถูกครับว่าจะมาแบบไหน
จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นมวยไม่มีตำราไม่ได้ครับเป็นมวยที่อาวุธแกหลากหลายแต่เดาใจลำบาก
คือมาแบบทุกทิศทุกทางยากที่จะเดาใจว่ากันอย่างนี้ดีกว่าครับ
ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถ้าจัดคู่เอกลุมพินีเนี่ยแฟนตึมแน่นอนครับคู่นี้เป็นศึกเกียรติเพชรนี่
ครับ
ถือว่าเป็นคู่ฮิตคู่ฮอตแต่ว่าเจ็ดสีนำมาให้ท่านได้ชมถึงในบ้านเลยทีเดียว
ก็เจอที่ลุมพินีครับมีคู่ประกอบดีๆก็ริมล้านเลยครับ มวยคู่นี้เอาครับมาดูครับ ดูครับแข้งซ้ายและจิ้มหมัด
นี่ครับ ดูนะครับ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกน้องเสียแอดสิงห์ท่าเรือครับ
ครับ
มาแบบเดาใจยากจริงๆครับ
ครับแล้วก็ดูครับเป็นมวยที่ทันสมัยหน่อยครับวีระชัยโดยเฉพาะทรง
พันครั้งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนี้ 18 นาฬิกา ณ โรงเรียนเสสเวชวิทยากรุงเทพมหานครครับ
กลับมาชมครับ แล้วก็พี่น้องชาวใต้ครับครองเชียนสังสรรค์ปีนี้จัดวันที่5 กุมภาพันธ์ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงเดี๋ยวจะเรียนรายละเอียดให้ทราบ
เมื่อสักครู่ผมเรียนถึงโปรแกรมวันอาทิตย์หน้าครับตรงกับวันที่30 มกราคมนั้น
ครับ
ถือว่าเป็นการฉลองชัยล้านแตกนะครับ
ครับไม่ได้แตกอะไรนะเป็นแตกและคู่เดือดรับรางวัลแล้ว
ครับ
มอบรางวัล1 ล้านให้คู่ดูเดือดแห่งปี
ฟ้าใหม่เด่นคีรีเตรียมพร้อมครับมารับเงินล้านเลยอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่30ครับขออภัย
ครับก็อาทิตย์หน้านี่แหละครับอาทิตย์30 มกราคม
ดูคู่นี้ครับดูให้ดีว่าทั้งหมดนั้น ใครพลาดและใครเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ทำนะครับ
ครับ
นั่นก็คือหมายถึงว่าตัวเองนั้นหลวมนะครับ ใครหลวมโดนครับมวยคู่นี้
นี่ครับโดนไปแล้วศอกจักหนึ่งของหนึ่งเทพครับศอกแกเร็วศอกคมด้วยแต่ว่าหนึ่งเทพก็ต้องระวังด้วยทางด้านวีรชัยแกก็หมัดหนักซ้ายขวาเหมือนกันและที่สำคัญจอมถีบหน้านะคุณธนกร
ครับ
นี่แหละจอมถีบหน้าหมายเลขหนึ่งต้นๆของเมืองไทยณเวลานี้ฮะ
ก็ติดมวยชกยากนะครับสำหรับวีรชัยถือว่าเป็นมวยติดมวยชกยากเนี่ยครับ
ดูครับเตะได้ครับแต่ เสียฟอร์มเล็กน้อยครับหนึ่งเทพ
ไม่ซ้ำไม่เติมคู่ต่อสู้ที่เสียหลักล้มลงไปนะ
ครับล้มแล้วก็หันไปยิ้มกับพี่เลี้ยงครับยิ้มแบบเขินๆกับหนึ่งเทพ
ครับน้ำใจนักกีฬาครับ แพ้ชนะแบบสู้กันแบบลูกผู้ชายบนเวที เปิดเกมเดินเบียดมาใกล้ๆหนึ่งเทพมวยโพธารามราชบุรีเมืองโอ่ง มังกรดังมากครับ
ตอนนี้เหนื่อยครับหนึ่งเทพ
ยังจับทางไม่ถูกเลยครับ
ได้ครับแข้งขวาพอได้ นี่ครับนายแน่แล้วก็ดันทิ้งไปเลยครับ เก๋าเกม
ไม่ฟาวนะไม่ผิดกติกาด้วย
เริ่มที่จะกดดันบ้างนะครับหลังจากที่โดนวีรชัยนั้นกดดันอยู่
ก็ยิ้มแย่ๆเหมือนกันครับวีรชัยก็หายกันไปเลยครับ
นี่ ถือว่าเป็นมวยที่ชกยากทั้งสองคนนะ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งชกยากทั้งคู่ฮะ
ดูครับเข่าซ้ายครับ
วีรชัยนั้นเด็กสตูลนะครับเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทย อยู่ติดกับมาเลเซีย
ครับ
ไม่ปะทะครับวีรชัยดูครับเตะไปก็ครึ่งครึ่งตัวครับ เตะมาก็บังซะก่อน ดูครับ <laughs> พอเผลอปุ๊บมาพับๆเลยครับ
เร็วมากนะครับการออกอาวุธของวีรชัย1 2 3
ก็ครองเทียนสังสรรค์ครับวันที่5 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่อาคารกีฬาเวสสนามไทยญี่ปุ่น มาชมครับยก ที่3แล้วครับ
เป็นการชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกันเลยฮะ วีรชัยคนนี้คุณธนกรถ้าจำได้อดีตคือแชมป์102 ปอนด์ของช่อง 7ของเราคนนี้
ครับวันนี้
เก่งตั้งแต่เล็กๆเลยฮะ
ก็เติบโตขึ้นมาครับวันนี้ชกที่ น้ำหนัก116ครับ
โอ้
ดูสิครับหมุนหมุนหมุนแล้วก็ โอ้ไปเรื่อยๆครับ
การ
แยกก่อน
เข้ามวยของวีรชัยไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนว่าคาดเดายากนั่นแหละครับ
กับมวยสากลระดับโลกก็สมัยก่อนครับมวยที่ชกสไตล์แบบนี้ครับ ไมเคิลสปริงครับ แล้วดูครับ
จอมเหลี่ยมเจอจอมเหลี่ยมมางานนี้ทันกัน ใครอย่าเผลอก็แล้วกันครับอยู่ในกติกาฮะ
ยากเจอยากแล้วล่ะครับแบบนี้ หนึ่งเทพก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเป็นมวยถือว่าเป็นมวยชกยากอีกคนหนึ่ง
โอ้สายตาดี การตัดสินใจดีอาวุธดี อยู่ที่ว่าใครจะหลุด
โอ้ยดูครับ
และจะหลวมนี่ฮะ
หลอกครับหลอกจะออกซ้ายครับแต่ว่าเสียบขวาไปสับซ้ายครับเอาบ้าง
เอาครับ
โดนแล้ววีรชัย
โอ้ยนี่ครับ
เอาโอ้
ของจริงแล้วครับต่อจากนี้ไป
สับ แข้งเอาครับเอาคืนบ้างแม่มันเล่นอย่างนี้กับฉันได้อย่างไร
วันนี้ใครไม่ได้ดูไม่ได้ชมคู่นี้นะเสียดายไปแย่เลยเสียดายไปนานเลย
ก็เป็นเกมวัดใจแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ขณะนี้
เอาครับมาดูครับ ชักจะมีอารมณ์เดือดขึ้นมาปุดๆแล้วครับหนึ่งเทพแล้วเจอมอนยันหลักครับ โอ้หมุนอย่างกับลูกข่างเลยครับ
ถีบแม่นมากนะครับ
ปกติมีแต่หนึ่งเทพถีบคู่ต่อสู้นะทรงนี้ฮะไอ้วันนี้โดนถีบแล้ว
ถีบด้วยความแม่นยำนะครับเสียหลักไปเลย
เอาครับนี่ครับลูกถีบ
โอ้โหถีบ
มาแล้วจอมถีบหน้าจอมถีบหน้ามาแล้ว
บาทาลูกพักครับ
โอ้
นี่ครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นมีอารมณ์เลยครับ
ก็ยังกดดันอยู่ครับวีรชัย
โอ้แล้วดูครับพอมีอารมณ์ก็เข้าทางเลยครับ
เกิดอารมณ์แล้วหนึ่งเทพครับโดนถีบหน้ามันหยามกันนะลูกผู้ชายถีบหน้ากันนะคุณธนากร
แล้วนี่ครับกะว่าจะหาทางเอาคืนครับนี่ครับไม่ยอมครับต่อยไม่โดน
ยกสามอยู่ต้องคิดอะไรให้เร็วแล้วหนึ่งเทพณเวลานี้ ช้าไม่ได้แล้วครับ
เสร็จศึกวันนี้ไม่ทราบว่าหนึ่งเทพต้องรับประทานยาแก้ปวดหัวหรือเปล่าครับ
ถ้าจะ
ต้องล่อทิฟฟี่เป็นแผงเลยครับเสียบเข่าซ้ายครับดูครับ โอ้โหมาเป็นชุดนี่ครับโดนเจาะล่าง
วันนั้นวันรวมพลพี่น้องมวยไทยเจ็ดสีครับให้กำลังใจศึกเกียรติเพชรคุณชุนจัดยอดเยี่ยมเลย
ยกสี่ครับ
ลุมพินี
ดูยกนี้ดูให้ดีนะครับยกนี้ ใครโดนใครครับใครโดนอะไรของใคร
ตอนนี้หนึ่งเทพครับ ทางทีมงานนั้นบอกสั่งให้ออกแน่ๆแล้วก็ชัดเจนครับ ใช้ลูกหนักให้เป็นประโยชน์ พยายามจะตีครับแล้วก็เอาหัวปักลงไปเลยครับดูครับ
ไม่มีใครยอมใครนะครับ หนึ่งเทพไม่ยอมแล้วตอนนี้โอ้โหเลือดออก ทางปากครับปากเจอ
ก็ ซิบครับ เจอครับ
อ้าว
โดนไปบ้างครับ
ง่ายๆเหมือนกันแล้วเหลี่ยมง่ายๆฮะ
วีระชัย
ก็หนึ่งเทพพยายามที่จะกดดันวีรชัยบ้างนะครับ ยากเจอยากครับ
โอ้ย แข้งขวาละอ้าวครับมาครับดัน
เอา
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับได้เวลา ขอคืนบ้างครับวีรชัยโดนเข้าไปบ้างแล้ว
เป็นการแก้ที่ ทันกันดีเหลือเกิน หนึ่งเทพมีลูก
เอาครับจับได้ครับ
ติดเชือกติดคาเชือกอยู่ ดีครับ
ขาไปติดเชือกครับ
โอ้ขา ดึงไม่ออกครับ เชือกที่ เส้นเล็กไปรัดข้อเท้าเอาไว้
เอาครับเดินครับเดินมาครับเจอแข้งแลกกับหมัดแข้งขวาได้
โอ้โห
ดัน เอาครับ
ลูกนี้ปกติแล้ววีรชัยทำคู่ต่อสู้ดีมากนะลูกออกข้างเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้วีรชัยโดนทำคืนนะลูกออกเหลี่ยมออกข้างเนี่ย
เอาครับดูครับ เจาะล่างก่อนเจอแข้งจับได้ลากโยนเข่าซ้ายครับ โอ้ยลูกนี้ครับ
โอ้โดนลูกนี้ กลายเป็นของหนักเลยครับ
โอ้ทำท่าลุกช้าเลยครับหนึ่งเทพอ้าวครับขอคืนบ้างล้มไปด้วยกัน
โอ้มีเลือดออกที่ปากของหนึ่งเทพ
ก็มีเลือดออกทั้งคู่ฮะ วีรชัยก็มีแต่โอ้
โอ้
มียัดไส้ลูกนี้วีรชัยก็โดนเต็มๆเหมือนกัน
นี่เป็นช่วงเวลาระบายแค้นของทั้งสองฝั่งแล้วครับ
โอ้กลายเป็นคู่ที่ คาดหมายไม่ได้ครับในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ครับวีรชัยต่างคนต่างได้เลือดครับ โดนถีบหน้า ครับ
โอ้โห อารมณ์ครับ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีด้วยนะครับทั้งหนึ่งเทพทั้งวีรชัยครับ
อยู่ที่สติแล้วเก็บเอาแล้วครับโดนรวบข้างล่าง แต่ว่า
โอ
วีร้ชัย
ยโดนซ้ายครับ
โอ้โห
ก็ยังต้องเบียดกันถึงยกสุดท้ายครับ
ก็กลายเป็นดู
ของมวยคู่นี้ต้องบอกว่าชิงดำเลยนะคุณชัยทัศน์
ครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นครับกดดันทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
โอ
เอาแล้วครั้บ
ยเอาครับถีบหน้าไปก่อน
มุมแดงหนึ่งเทพน้ำเงินวีระชัย
โอ้ยรวบลงจนได้ครับ
โอ้ลูกนี้ครับ
ดูจังหวะสองของหนึ่งเทพตอนนี้
ลงไปทั้งแท่งเลยครับลูกนี้ของวีรชัย ถีบอีก ถีบแม่นด้วยนะครับ
เอา เหลี่ยมขาวาง ถ้าใครเผลอนี่อยู่ข้างล่างทันทีเลยนะคู่นี้
ลูกจุกจิกกวนใจนั้นวีรชัยเยอะจริงๆ
เอาครับ มีลูกถีบน้ำก่อนครับ ดูครับเสียบเข่าซ้ายครับเต็มเต็มครับโอ้เด้งเข่าขวาอีกที เอาครับดันจะลงไม่ลง อ๋อครับยังเบียดกันอยู่ครับ
เกมบีบเกมเดินเกมเร่งต้องอยู่ที่น้ำเงินแล้วตอนนี้วีรชัย หนึ่งเทพนี่ใจเย็นแล้วครับคุมจังหวะสอง เอาแล้วก็ใครจะออกก่อนใคร โดนรวบครับวีรชัย
ก็3คู่ที่ผ่านมาครับน้ำเงินเอาไปกินคู่นี้ครับมาลุ้นครับ เจาะล่างอ๋อครับปลายเท้า สี่ เสียบ หมุน อ้าวครับ ตีแล้วคาเลยครับหนึ่งเทพ
โอ้โห มวยฝีมือ
หนึ่งเทพนี่ดูมีความมั่นใจ และก็รอจังหวะสองอย่างเดียวเลยยกนี้ วีระชัยพยายามไล่แต่ว่า อาวุธของวีระชัย หนึ่งเทพไม่สะทกสะท้านเลยฮะ
อ้าวครับแต่ว่าโยนทิ้งไปเลยครับ โอ้โหทำท่าจะได้เลยกลายเป็นเสียครับ
โอ้เอา
ไล่ใหม่ครับต้องไปไล่อีก
แก้กัน
หนึ่งเทพนั้นคุมมาแล้ว1 นาทีนะครับคุมจังหวะตัวเองให้ ตีไม่ได้ครับ อีกคนก็เกรงสู้
ความเก่าครับ ความเก่าของหนึ่งเทพ เอาตัวรอดในยกที่ 5ไว้ก่อน
จบแล้ว จบแล้วครับ game over แล้วครับคู่เอกโอ้โหมันสมองครับ ลูกพลิกแพลงลูกเอาเรียกว่าแม่สารพัดจริงๆครับ เก่งเจอเก่งครับวันนี้ ผู้ชนะก็จะมีรางวัลมอบให้เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ก่อนชกนั้นรับไปแล้ว กรรมการให้หนึ่งเทพอีเมเนนแอร์นะครับ